สวัสดีค่ะ สวัสดีในช่วงเย็นสำหรับชาวมี่อัพทุกคนเลยนะคะ วันนี้มี่ขอจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารนะคะ ราชกิจจานุเบกษา โอ้ช่วงนี้นี่คืออัพกันถี่ยิบเลยนะคะ มีการแต่งตั้งมีการเลื่อนสมณศักดิ์มีการสถาปนา มีการแต่งตั้งนายพลปรับเลื่อนยศอะไรต่างๆ อวยกันฉ่ำเลยจ้ะนะ เราก็เลยขออนุญาตที่จะมา อัปเดตข่าวสารกันนิดนึง ดังนั้นเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า เมื่อวันก่อนถ้าหลายๆคนฟังก็น่าจะจำได้ที่มี่ได้รายงานเกี่ยวกับการสถาปนาสมณศักดิ์พระครูไปจำนวนถึง 73 รูป ซึ่งมี่ไม่สามารถที่จะอ่านรายชื่อทั้งหมดได้นะ เนื่องจากมันจะยาวมากเยอะมากนะคะ ก็เลยยกตัวอย่างมา 3 รายในวันนั้นทีนี้หลังจากวันนั้นเนี่ยมันมีข่าวที่กระจายออกมานะ เพราะฉะนั้นเราถือว่ามีความสำคัญ เพราะว่ามีก็ไม่ได้มีการรายงานเกี่ยวกับเจ้าคุณพระเนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะ เพราะเห็นว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามข่าวของคุณอ้น ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวของเจ้าคุณพระแล้วนะเหมือนกับมันซาไปเราก็เลยไม่ได้ไปเกาะติดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังติดตามอยู่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้มา แจ้งมาแนะนำกันได้ โอเค เรามาเริ่มกันต่อนะคะ ก็หลังจากที่เรามีการรายงานไปวันนั้นเนี่ย ทางกลุ่มของคนที่รักเจ้าคุณพระแน่นอนนะคะ เขาก็ยังมีความ ติดตามยังมีการตามติดอยู่นะคะว่ามันมีอะไรเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระบ้าง มีอะไรให้ชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาบ้าง ดังนั้นมันก็เลยมีการตีข่าวขึ้นมานะคะ ว่าจากการสถาปนาสมณศักดิ์ พระครูนะคะในกลุ่มนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ลำดับหนึ่ง ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับทางเจ้าคุณพระ เป็นพระอาจารย์ก็ว่าได้เนาะเหมือนกับในกรณีที่มี่ได้อ่านไปถึง พระพี่เลี้ยงของท่านอ้นเหมือนกันก็ได้รับการสถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นมา แต่ว่ารายนั้นเนี่ยเขาเป็นหม่อมหลวง แล้วก็หม่อมราชวงศ์ด้วย ทีนี้มาในลักษณะของทางเจ้าคุณพระก็เช่นกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมี พระที่ทางเจ้าคุณพระเนี่ยไป เป็นลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็มีความสนิทสนม มีการสนทนาธรรมกันในสมัยก่อนนะคะ ไป พบปะพูดคุยกันบ่อยๆ ทีนี้พอมาในครั้งนี้เนี่ยก็อีกเช่นกันนะคะเป็นพระที่ทางเจ้าคุณพระเนี่ยก็มีความสนิทสนม ซึ่งทางกลุ่มคนที่รักเจ้าคุณพระเนี่ยเขาก็รายงานนะคะ บอกว่าขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็มีการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์ โดยทางในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ขอกล่าวโดยย่อๆ มีพระบรมราชโองการนะคะ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานสมณศักดิ์พระชยานันทมุนี ซึ่งก็เป็นพระที่ทุกคนเห็นบนรูปแล้วนะคะ ที่ เจ้าคุณพระสินีนาฏได้กลับบ้านเกิดที่เมืองน่าน มีการทักทายชาวบ้านเป็นภาษาเมืองเหนือ จากรูปภาพนะคะก็จะมีพระชยานันทมุนี รูปนี้แหละที่คอยให้การต้อนรับอยู่ห่างๆ เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เดินทางไปบำเพ็ญกุศลในการถวายเทียนผ้าไตร แล้วก็สังฆทานพระราชทานถวายเป็นพุทธบูชา มีการทักทายประชาชนที่รอต้อนรับ ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
รวมเลยเจ้า ขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะไปอวดเขา
อย่าอวดเขา
ก็จะเป็นพระท่านนี้ที่ได้รับการสถาปนาสมณศักดิ์หมายเลขที่ 29 พระชยานันทมุนี ขึ้นมาเป็นพระราชนันทวัชรบัณฑิต พระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง จังหวัดน่าน ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน อันนี้คือการอัปเดตความคืบหน้านะคะ ความใกล้ชิดความเชื่อมโยงไปที่ พระสายของทางเจ้าคุณพระนั่นเอง ต่อมานะคะ ราชกิจจาที่มีการประกาศในฉบับถัดไปนะคะ ช่วงนี้นี่คืออัพเป็นรายวันกันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวนะคะที่มีการประกาศออกมาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนเมื่อวานนี้ โปรดเกล้าพระราชทานยศทหารชั้นนายพล ต่ำกว่านายพล แล้วก็ตำรวจชั้นสัญญาบัตรกว่า 3,000 ราย มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศทหาร ชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษ 221 ราย พระราชทานยศทหารต่ำกว่าชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษอีก 632 ราย แล้วก็พระราชทานยศตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่มีความรู้ความสามารถประพฤติดี อีก 2,309 ราย ในวันที่ 14 มิถุนายน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ในเรื่องของการพระราชทานยศทหารเป็นกรณีพิเศษ มีใจความว่า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษ ให้แก่นายทหารชั้นสัญญาบัตร สังกัดกระทรวงกลาโหมที่ได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีแก่ทางราชการจำนวน 221 ราย นอกจากนี้ยังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารที่ต่ำกว่าชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษ ให้แก่นายทหารชั้นสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนสังกัดกระทรวงกลาโหมที่ได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีแก่ทางราชการจำนวน 632 ราย ขณะเดียวกันนั่นเองก็ยังมีการประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการพระราชทานยศตำรวจชั้นสัญญาบัตรความว่า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศตำรวจชั้นสัญญาบัตรให้แก่ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่มีความรู้ความสามารถมีความประพฤติดีและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะตลอดมา จำนวนทั้งสิ้น 2,309 ราย นับได้ว่าเป็นการประกาศราชกิจจานุเบกษาในการแต่งตั้งเลื่อนยศเนี่ยน่าจะเป็นฉบับล่าสุดของวันนี้แล้วจึงเรียนมาให้ทุกคนได้ทราบให้ประสบนิกรทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะว่าเงินภาษีของประชาชนเนี่ยก็จะหลั่งไหลนะคะออกไปหาตำรวจนายพลชั้นสัญญาบัตรชั้นประทวนอะไรพวกนี้นะคะเพื่อตอบแทนคุณงามความดีที่บอกว่ามีความประพฤติดีมีทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเสมอมาตลอดมานะคะแล้วก็แต่งตั้งกันทีเลื่อนกันทีก็ 3-4 พันคนนะคะอันนี้ยังไม่รวมถึงพระนะคะ นี่คือความคืบหน้าที่มีหวังว่าประสบนิกรทั้งหลายนะจะมีความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าในสิ่งนี้มีประโยชน์นะคะและอยากจะรับฟังอยู่บ่อยๆนะอยากให้มีนำข่าวสารอันนี้มาแจ้งทุกคนได้ทราบเนี่ยก็อย่าลืมนะคะช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ